ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ หมอนกับ ผ้าห่มนะครับผมที่วางอยู่บนโซฟานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำหมอนก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราสร้าง ตัวอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ plane นะครับ สร้าง plane ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำเป็นขนาด ของหมอนเลยนะครับผม เอาเป็นไซส์ที่เราต้องการนะครับ โอเค แล้วก็จากนั้นนะครับให้เรา จากนั้นให้เราเพิ่ม subdivision เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ เพิ่มไปประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็ extrude ลงไปบางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl R ตัดเส้นรอบวงนะครับ 1 เส้นนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาใช้คำสั่ง cloth นะครับ ในการ เป่าลมให้มันนะครับ ตรงนี้ ติ๊กตรง pressure นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 6 แล้วก็ ลงตรงนี้ตรงชนิดผ้าใช้เป็น silk นะครับ แล้วก็ gravity ใช้เป็น 0 นะครับผม แล้วก็ลอง play ดู ประมาณนี้นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เรา bake เลยนะครับผม ตอนนี้ประมาณ 40 เฟรมนะครับ 50 ก็ได้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ โอเค แล้วก็จากนั้นให้เรา bake เลยนะครับผม มันก็จะวิ่งไป 50 เฟรมนะครับ คีย์บอร์ดมันอาจจะบังหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เปิดไทม์ไลน์ไว้นะครับ bake ไว้ที่เฟรม 50 นะครับ การ bake มันคือการที่เราไม่ต้องเวลาเราเซฟ เวลาเราเปิดไฟล์ใหม่เนี่ย เราจะไม่ต้องมากด play ใหม่นะครับ การ bake มันจะคงค่าเดิมไว้นะครับ เมื่อเราได้หมอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการapply ตัว modifier เลยนะครับ จากนั้นก็ subdivision ให้มันหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็เลือกเป็น shade smooth นะครับผม แล้วก็ ต่อไปเนี่ยเราจะตัด ตะเข็บมันนะครับผม ก็ให้ทำการ Ctrl B ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ extrude นะครับ 1 ครั้ง แล้วคลิกขวาทิ้งนะครับ ก็ใช้ตัว S กด scale นะครับ ย่อมันเข้าไปประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ subdivision ไปสัก 2 ก็ได้ครับ ถ้าตะเข็บมันเล็กไปนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนไปก่อน สเกลเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้ตะเข็บที่มันใหญ่หน่อยนะครับ โอเค จากนั้นก็ ให้ทำการ apply นะครับ ตอนนี้ผม subdivision ไว้ 2 ไม่ต้อง apply ก็ได้นะครับ แล้วก็ อยากให้มันเป็นแบนๆก็สเกลแกน Z นะครับผม แล้วก็ พอเราเอาไปจัดลงบนโซฟานะครับ อันนี้เราจะต้อง apply นะครับ ต้อง apply นะครับผม แล้วก็ มันก็จะได้ไอตัวละเอียดละเอียดมาเลยนะครับผม วิธีการจัดวางนะครับ จะใช้ถ้าใครทำโหมด Sculpture เป็นนะครับ ก็ใช้ Sculpt ทำเลยนะครับผม ตอนนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็น proportional นะครับ editing object นะครับ ในการ move จุด ของมันนะครับ ให้เป็นไปตาม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวย่อมาก่อน อ๋อลืมเปิด ก็ให้ทำการเลือกจุดด้านใต้มานะครับผม แล้วก็ move มันขึ้นมานะครับ เราก็ลองเปิดโหมด AV เช็คดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ส่วนชิ้นที่เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ copy มาเลยครับ Ctrl D แล้วก็ เอามันไปพิงไว้ที่โซฟาเลยนะครับผม แล้วก็ เราอยากได้ทรงให้มันอยู่ประมาณไหนก็วางไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนะครับ ตรงที่มันทะลุไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามา ปรับกันทีหลังนะครับ อ๋อ global เลือกเป็น global นะครับผม ตรงจุดที่มันทะลุเข้าไปเนี่ย เราสามารถ ดึงขึ้นมาได้หมดเลยนะครับ นี้แล้วแต่การจัดทรงของ ใครของมันนะครับผม ตรงข้างหลังด้วยนะครับ ชิ้นงานมันค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะครับ ผมใช้วิธีนี้เพราะว่าถ้าเรา ทำให้มันเป็น cloth แล้ว drop วัตถุอีกรอบเนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลาในการ bake ในการเช็คนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้เอานะครับ ผมว่ามันสะดวกกว่านะครับ ก็จัดทรง ให้มันโอเคเลยนะครับผม ตรงนี้มันจมก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะผมค่อยๆดึงทีละจุดนะครับ ให้มันดูดีนะครับ โอเค อันนี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะผม ก็จบไปกับการทำหมอนนะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมจะสอนการทำผ้านะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ สร้าง plane ขึ้นมาก่อน1ชิ้นนะครับ ให้เป็นขนาดผ้าที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็ เลือก มุมประมาณนี้นะครับ ให้มันหยอดลงไป เอาปลายแหลมลงนะครับผม มันจะได้ดูธรรมชาตินะครับ จะให้มัน drop แต่อย่าให้มันชันเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะย่น ทับกันเยอะเกินไปนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา แบ่งไปเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เลือกแกน local นะครับ แล้วก็ extrude มันลงมานะครับ เป็นความหนาที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็ ตัดเส้นนอน1เส้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Physics Property นะครับ เราเลือกเป็น cloth นะครับ ลากมาที่ Timeline นะครับ ลากมาที่0นะครับ ตอนนี้แป้นพิมพ์มันบังนะครับ ให้เฟรมมันอยู่ตรง0นะครับผม สังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนพวกที่เป็น Object กระด้างนะครับ ที่จะเป็นที่รองรับนะครับ ให้ตั้งเป็น collision นะครับ ส่วน thickness outer ผมลดสุดเลยนะครับผม หมอนตัวนี้ยังไม่ได้ทำ collision นะครับ เดี๋ยว Collision มันคือตัวรับ ผ้านะครับ เวลาผ้าตกลงเนี่ย collision มันจะทำให้ผ้าโค้งรับตามรูปทรงของมันนะครับ ก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ผมเลื่อนเป็น สุด ลดลงมา 0.01 เลยนะครับ thickness outer ประมาณนี้นะครับ collision แล้วก็ ส่วนการ setting ผ้านะครับ ผมเลือกเป็น denim นะครับผม แล้วก็ เอา speed ไว้ 1 ก่อน แล้วก็ เฟรม 50 ก่อนนะครับ แล้วก็ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ self collision นะครับ self collision แล้วก็ลอง play ดูนะครับ กด play ก็จะต้องรอมันแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าตัว Object เราค่อนข้างมีความละเอียดสูงนะครับ ปล่อยมันตกไปก่อนนะครับ ถ้าเราถึงจุดที่พอใจแล้วก็หยุดเลยนะครับ ผมจะปล่อยมันเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค สมมติหยุด กดพอดเลยนะครับผม แล้วก็ จากนั้นครับให้เลือก shade smooth นะครับ แล้วก็ลอง subdivision ดูนะครับ ไปสัก2เลยนะครับ ค่อนข้างดูดีนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ โอเคเลย อันนี้แล้วแต่มุมเลยนะครับ ว่าเราอยากให้มันอยู่มุมประมาณไหนนะครับ พอมันได้ที่แล้วนะครับ เราก็ bake เลยนะครับ เข้าไปที่ ตรง physic เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เราเซตไว้ที่ตอนนี้เราพอใจที่ 37 เฟรมนะครับ ก็ตั้งไป 40 ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ bake แล้วก็รอ ตัวไทม์ไลน์มัน play อัตโนมัติแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วิ่งมาที่เฟรม 18 แล้วนะครับ ก็รอให้มันไปถึง 40 นะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้านล่างนะครับผม อันนี้แถบ สีเทานี้มันบังไว้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ bake เสร็จแล้ว แล้วก็ ผมจะแต่งขอบมานิดนึงนะครับที่เราตัดเส้นไว้นะครับ ย่อมันไปนิดหน่อยปิดนี่ก่อนนะครับ โอ้ยเดี๋ยว มันจะพังนะครับเพราะว่า ถ้าเบรกเสร็จแล้วนะครับต้อง apply ก่อนนะครับผม apply ตัว close นะครับ นี่ก็เก็บขอบมานิดนึงนะครับ จริงๆน่าจะทำก่อนที่เราจะทำการเบรกก็ได้นะครับ ทำทีหลังมันค่อนข้างจะลำบากนะครับผมก็ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำตัวหมอนกับผ้านะครับผม เราอยากได้มุมไหนก็ ทำ มุมที่ต้องการได้เลยนะครับ ลองดูนะครับผม ถ้าให้มันไปด้านหน้าหน่อย ลองเพลย์ตัวนี้ดูนะครับอันนี้ผมปิดไว้นะครับลองเพลย์ดู โอเค อันนี้ตัวผ้าห่ม ผืนแรกที่เราเบรกไปเราไม่ได้ตั้งเป็น collision นะครับมันก็จะทะลุไปเลยนะครับผม โอเคผมหยุด แค่นี้นะครับ กด pause แล้วก็ งานมันไม่เนียนไม่ต้องตกใจนะครับเราไป subdivision เพิ่มทีหลังได้นะครับผม นี่ก็เป็นหมอนนะครับที่ปิดไว้ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมการทำหมอนกับตัวผ้าห่มนะครับเอาไปประยุกต์ใช้กับที่นอนโซฟาได้หมดเลยนะครับผม โอเคผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ